หลายคนอาจจะเข้าใจว่าการที่ได้ทำงานที่รักที่ฝันเนี่ยเช่นการเล่นเกมเป็นอาชีพหรือการสร้างคอนเทนต์ในโลกออนไลน์มันคือความโชคดีนะครับเพราะมันเป็นทั้งความฝันและก็มีรายได้ได้ด้วยในเวลาเดียวกันแต่ในความเป็นจริงแล้ว Creator จำนวนมากกลับพบว่าความฝันนี้มันมีราคาที่ต้องจ่ายและหนึ่งในนั้นก็คือการเผชิญกับภาวะหมดไฟครับ ในโลกของ Creator สายเกมในปัจจุบันนะครับต้องบอกว่ามันเต็มไปด้วยการแข่งขันที่รุนแรง การเปลี่ยนแปลงของแพลตฟอร์มอย่างรวดเร็ว และความคาดหวังจากผู้ชมที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ ความสำเร็จแบบฉาบฉวยอาจกลายเป็นกับดักที่บังคับให้ Creator ต้องทำอย่างไม่มีวันสิ้นสุดครับที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของรายได้ที่มันไม่แน่นอนครับรายได้ของ Creator เนี่ยมันผูกติดอยู่กับหน้าจออย่างต่อเนื่องทำให้รู้สึกว่าไม่สามารถจะหยุดพักได้เลยและต้องวิ่งหายอดตลอดเวลาครับการหมดไฟเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราไม่รักสิ่งที่เราทำอีกต่อไปแล้วนะครับแต่มันคือสัญญาณจากร่างกายและก็จิตใจของเราว่าเราต้องการการพักผ่อนและก็หันกลับมาดูแลตัวเองเช่นกัน บริษัทกาคอน Gaming Marketing Agency ที่มีความเชี่ยวชาญในธุรกิจเกมและ Creator สายเกมโดยเฉพาะ ดูแลด้วยทีมงานมืออาชีพที่มีประสบการณ์ในวงการเกมและ Creator มานานกว่า สิบห้า ปีครับ และนอกจากเราจะทำแคมเปญการตลาดให้กับเกมและสินค้ามากมายที่ต้องการจะตีตลาดคนเล่นเกมหรือกลุ่มเป้าหมายที่เป็น Gen Z และ Gen Alpha แล้ว เรายังดูแลบริหารจัดการ Creator สายเกมมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ Channel ครับ ทำให้เรามี community Creator สายเกมที่แข็งแกร่งและพร้อมจะนำเอาพลังเหล่านี้ส่งไปถึงเกมและสินค้าของคุณอย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนครับ ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท กาคอน ดอท คอม หรือจะเป็นแฟนเพจ Facebook กาคอน จี เอ ซี โอ เอ็น เอ็กซ์ ก็ได้เช่นเดียวกันครับ การได้เล่นเกมทุกวันแถมยังมีคนดูและก็มีรายได้จากสิ่งที่รักด้วยเนี่ยฟังดูแล้วอาจจะเป็นงานในฝันของใครหลายๆคนเลยถูกไหมครับแต่ในความเป็นจริงแล้ว Creator สายเกมหลายๆคนมักจะพบเจอกับภาวะหมดไฟครับบางคนอาจจะหายจากวงการไปเฉยๆบางคนก็อาจจะทำต่อแต่รู้สึกว่าไม่ได้มีพลังเหมือนเดิมครับทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นกันล่ะทั้งที่เราก็ได้ทำในสิ่งที่เรารักถูกไหมครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูสาเหตุหลักๆที่ทำให้ Creator สายเกมหรืออาจจะสายอื่นๆด้วยเนี่ยพบเจอกับภาวะหมดไฟนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือวิธีการป้องกันและดูแลตัวเองในระยะยาวเพื่อให้สามารถจะอยู่กับสิ่งที่รักได้อย่างยั่งยืนครับ ภาวะหมดไฟหรือว่า Burnout เนี่ยมันคือภาวะทางจิตใจที่เหนื่อยล้าทางอารมณ์สะสมต่อเนื่องจากความเครียดหรือว่าความกดดันจากการทำงานและไม่ได้รับการจัดการทางอารมณ์ครับมันจึงรู้สึกเสียพลังงานเหนื่อยอ่อนแรงหมดใจหรือว่าหมดไฟ สูญเสียความรู้สึกผูกพันกับงานที่เคยรัก หรือแม้แต่รู้สึกว่าความสามารถของตัวเองมันลดลง ทั้งในด้านประสิทธิภาพและก็ความคิดสร้างสรรค์ครับ และก็อาจจะไม่มีความสุขในการทำงานนั้นๆ อีกเลยก็ได้ครับ ภาวะนี้อาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำ นักศึกษา แพทย์ พยาบาล หรือแม้แต่ผู้ที่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักอย่างสุดหัวใจ อย่างเช่นศิลปิน นักเขียน หรือ Creator สายเกมครับหลายคนอาจจะเข้าใจว่าการที่ได้ทำงานที่รักที่ฝันเนี่ย เช่นการเล่นเกมเป็นอาชีพ หรือการสร้างคอนเทนต์ในโลกออนไลน์ มันคือความโชคดีนะครับ เพราะมันเป็นทั้งความฝันและก็มีรายได้ได้ด้วยในเวลาเดียวกัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว Creator จำนวนมากกลับพบว่าความฝันนี้มันมีราคาที่ต้องจ่าย และหนึ่งในนั้นก็คือการเผชิญกับภาวะหมดไฟครับในโลกของ Creator สายเกมในปัจจุบันนะครับ ต้องบอกว่ามันเต็มไปด้วยการแข่งขันที่รุนแรง การเปลี่ยนแปลงของแพลตฟอร์มอย่างรวดเร็ว และความคาดหวังจากผู้ชมที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ Creator ทุกคนนะครับ เขาจึงต้องใช้พลังงานอย่างมหาศาล ทั้งในการสร้างสรรค์ การสื่อสาร และรักษาฐานผู้ชมให้มั่นคง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะนำไปสู่ความเครียดเรื้อรังโดยที่ไม่รู้ตัวครับทางด้านของแมตต์ลีคือหนึ่งในยูทูบเบอร์ที่เคยรู้สึกเหมือนได้ถูกรางวัลแจ็คพอตนะครับ เมื่อคลิปล้อเลียนการเปิดตัว PlayStation โฟร์ ของเขากลายเป็นไวรัลในปี สองพันสิบสาม ครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเขากลับพบว่าการรักษาความนิยมบนแพลตฟอร์ม YouTube มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ในโลกที่อัลกอริทึมของแพลตฟอร์มมีอิทธิพลสูงสุด ความสำเร็จแบบฉาบฉวยอาจกลายเป็นกับดักที่บังคับให้ Creator ต้องทำอย่างไม่มีวันสิ้นสุดครับลีเนี่ยเขาทำงานวันละเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ แถมเขาต้องแบ่งเวลามาเขียนบทโทรทัศน์ซึ่งเป็นโปรเจกต์พิเศษอีกด้วย พร้อมทั้งอัปโหลดคลิปใหม่ไม่ให้ขาด ในที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็เริ่มเหนื่อยล้ากับความรู้สึกที่พักเท่าไหร่ก็ไม่หาย เนื้อหาของเขาเริ่มดูลวกๆ และก็ดุดันขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตัวคลิปเนี่ยมันก็ยังดังขึ้น ในขณะเดียวกันสุขภาพจิตและกายของเขากลับย่ำแย่ลงครับ ลีเคยกล่าวเอาไว้นะครับว่าสมองของเราเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนหลายร้อยคนต่อวัน เมื่อคุณมีหลายพันคนให้ feedback กับงานของคุณโดยตรง คุณจะรู้สึกเหมือนบางอย่างในใจมันพังลง เราไม่ได้ถูกสร้างมาให้รับมือกับความเห็นอกเห็นใจมากขนาดนั้นครับท้ายที่สุดแล้วนะครับ เขาก็เริ่มมีปัญหาไทรอยด์และก็เริ่มมีภาวะซึมเศร้าที่ถี่และก็ยาวนานขึ้น เขาเผยเอาไว้ครับว่าสิ่งที่มันเริ่มต้นจากงานในฝัน มันกลับกลายเป็นอะไรที่มืดมนและก็โดดเดี่ยวอย่างลึกซึ้งเลยครับความคาดหวังจากผู้ชมที่ต้องการคอนเทนต์ใหม่ๆตลอดเวลา และการทำงานคนเดียวจนไม่มีเส้นแบ่งระหว่างชีวิตส่วนตัวเนี่ย ทั้งหมดนี้นะครับมันคือปัจจัยที่ผลัก Creator ให้เข้าใกล้ภาวะหมดไฟนั่นเองครับเบื้องหลังของความรักในการทำงานนะครับ อาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่บ่อนทำลายแรงบันดาลใจของเหล่า Creator สายเกม ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาดูในเชิงจิตวิทยากันก่อนนะครับว่าภาวะหมดไฟเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะสาเหตุอะไรได้บ้างครับนักจิตวิทยาคริสติน่ามาสลาเขาอธิบายเอาไว้ว่าภาวะหมดไฟหรือว่า Burnout มันไม่ใช่แค่ความเหนื่อยแบบธรรมดา แต่มันรวมถึง สาม อาการหลักๆก็คือเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ รู้สึกเฉยชาต่องานที่เคยรัก และรู้สึกไร้ประสิทธิภาพ มองไม่เห็นความสำเร็จของตัวเอง แม้จะพยายามแค่ไหนก็ตาม และที่สำคัญนะครับ มาสลาสยังชี้ว่ามีสัญญาณเตือนที่อาจจะพาเราไปสู่ภาวะหมดไฟ โดยเฉพาะถ้าเราต้องเผชิญกับอย่างใดอย่างหนึ่งนานเกินไป เช่นงานล้นมือ ไม่มีอิสระในการตัดสินใจ ขาดแรงจูงใจ รู้สึกโดดเดี่ยว ถูกเปรียบเทียบ หรือรู้สึกว่างานที่ทำมันไม่มีความหมายอีกต่อไปครับความย้อนแย้งอย่างหนึ่งในวงการสร้างสรรค์หรือว่าวงการ Creative นะครับก็คือคนจำนวนมากเนี่ยเขาหมดไฟจากงานที่รัก เพราะว่านั่นคือสิ่งที่พวกเขารักมากพอที่จะทุ่มเททั้งหมดที่เขามี ซึ่งมันทำให้เกิดความคาดหวังที่สูง ไม่ใช่แค่จากคนรอบตัวนะครับ แต่ว่าจากตัวเราเองด้วย หลายคนกลัวจะตกกระแสนะครับ ไม่อยากจะพลาดโอกาสดีๆ หรือว่าไม่กล้าปฏิเสธงานทั้งหมดนี้เนี่ยมันนำไปสู่การทำงานเกินขอบเขตโดยที่ไม่มีเวลาพัก ไม่มีเส้นแบ่งระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในยุคที่เราทำงานที่ไหนก็ได้ และวัดคุณค่ากันด้วยยอดวิว ยอดซับ หรือคอมเมนต์จากผู้ชม ความรู้สึกดีที่ได้ทำในสิ่งที่รักเนี่ยมันกลายเป็นแรงกดดันที่มองไม่เห็น ทำให้หลายคนรู้สึกผิดที่เหนื่อยจนไม่กล้ายอมรับว่าตัวเองกำลังจะไม่ไหวแล้วครับในสายงาน Creative นะครับเราไม่ได้แค่ทำงานเท่านั้น แต่ว่าเราเนี่ยต้องใส่ตัวตนของเราลงไปในงานนั้นๆด้วยถูกไหมครับ ความรู้สึกหมดไฟเนี่ยมันจึงไม่ใช่แค่การเหนื่อยกาย แต่มันลึกไปถึงการรู้สึกว่าเราไม่เป็นตัวของตัวเองอีกต่อไป หรือเราไม่รู้แล้วว่าเราทำสิ่งนี้ไปทำไม บางคนเขาเริ่มตั้งคำถามกับคุณค่าของงานที่เคยรัก เริ่มไม่สนุกกับสิ่งที่เคยหลงไหล หรือรู้สึกว่าตัวเองต้องแข่งขันตลอดเวลาเพื่อให้ยังมีที่ยืนในวงการนั้นๆครับยิ่งเมื่อความเหนื่อยสะสมเป็นเวลานานนะครับ ระบบร่างกายแล้วก็สมองเนี่ยมันก็เริ่มเสียสมดุลไปด้วย กลไกความเครียดที่ควรจะทำงานเฉพาะเหตุการณ์สำคัญ มันกลับทำงานทุกวันครับ เหมือนเราเนี่ยกำลังวิ่งหนีคอมเมนต์ toxic หรือว่าไล่ล่าหา engagement อยู่ตลอดเวลานั่นเองครับจากงานวิจัยที่ได้ศึกษา Creator กลุ่มตัวอย่างหลายๆคนนะครับ ก็มักจะพบสาเหตุของภาวะหมดไฟที่มีเหมือนกันอยู่ สี่ ข้อด้วยกันครับ ข้อแรกก็คือ ภาวะทางอารมณ์ที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาครับถึงแม้ว่าภายนอกอาจจะดูประสบความสำเร็จนะครับ แต่หลายๆคนกลับรู้สึกว่างเปล่าภายในใจลึกๆนั่นเอง เพราะภายในเนี่ยมันยังมีบาดแผลทางใจที่ไม่เคยได้รับการดูแลอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นเรื่องที่มันปัจเจกบุคคลมากๆนะครับ อย่างเช่น ความรู้สึกไม่มีคุณค่า ประสบการณ์ที่เคยล้มเหลว เคยโดนดูถูก หรือว่าถูกปฏิเสธต่างๆ หรือแม้กระทั่งการต้องพยายามตลอดเวลาเพื่อให้เกิดการยอมรับขึ้นครับข้อที่สองนะครับก็คือขาดแรงจูงใจที่ชัดเจน และก็รางวัลที่มันจับต้องได้ครับ เพราะยอดวิวที่สูงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกภูมิใจเสมอไปนะครับ หากไม่มี feedback ที่มันสะท้อนถึงคุณค่าที่แท้จริงของผลงาน บางครั้งถึงแม้ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ตาม ก็อาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่พอครับ ข้อที่สามนะครับก็คือมันไม่มีเวลาพักจริงๆสักทีครับต้องบอกว่าตารางชีวิตของ Creator จำนวนมากนะครับกลายเป็นวงจรที่ทุกอย่างผูกอยู่กับงาน แม้ในเวลาที่ควรจะพักก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนกิน ตอนเที่ยว ตอนนอน สมองเนี่ยมันก็ยังวนเวียนอยู่กับไอเดียแล้วก็ deadline ส่งผลให้ไม่สามารถจะพักผ่อนสมองได้อย่างแท้จริงครับและก็ข้อที่สี่นะครับก็คือการกลัวการถูกโจมตีจากสาธารณะครับเราไม่มีทางควบคุมคำวิจารณ์จากผู้ชมได้เลยถูกไหมครับบางคนเนี่ยเขาต้องเจอกับคำวิจารณ์รุนแรงนอกจากนี้เราอาจจะเผลอเปรียบเทียบยอดต่างๆกับ Creator สายเดียวกันหรือทำคอนเทนต์คล้ายๆกันนะครับซึ่งมันก็ยิ่งบั่นทอนความมั่นใจนั่นเองครับนอกจากมุมมองเหล่านี้แล้วนะครับปัจจัยแวดล้อมต่างๆเนี่ยมันก็มีผลทำให้เราค่อยๆหมดใจหรือว่าหมดไฟไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับทั้งเรื่องของแรงกดดันจากอัลกอริทึมแล้วก็ความคาดหวังเรื่องการเติบโตที่มันทำให้ Creator ต้องทำงานต่อเนื่องราวกับเป็นเครื่องจักรและเมื่อยอดต่างๆมันเริ่มตกลงเนี่ยเราก็เผลอเปรียบเทียบตัวเองกับช่องอื่นอีกนะครับแถมยังมีเรื่องของการรักษาภาพลักษณ์ให้เป็นไปตามความคาดหวังจากผู้ชมด้วยซึ่งมันอาจจะกลายมาเป็นหน้ากากที่ต้องสวมใส่ตลอดเวลาทั้งที่มันไม่ใช่ตัวตนของเราเลยครับที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของรายได้ที่มันไม่แน่นอนครับซึ่งเป็นแรงกดดันหลักๆเลยอย่างเช่น Taylor Brevin นะครับ Streamer นามว่า Ninja ที่เขามีรายได้สูงถึง ห้าแสน ดอลลาร์ต่อเดือนแต่ตัวเขาเองยังเคยโพสต์ว่าเขาเคยหยุดสตรีมไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง เขาก็สูญเสียผู้ติดตามไปแล้วกว่า สี่หมื่น คนครับ รายได้ของ Creator เนี่ยมันผูกติดอยู่กับหน้าจออย่างต่อเนื่อง ทำให้รู้สึกว่าไม่สามารถจะหยุดพักได้เลย และต้องวิ่งหายอดตลอดเวลาครับถึงแม้ว่าภาวะหมดไฟหรือว่า Burnout เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับวงการ Creator นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่เขาต้องผลิตคอนเทนต์เป็นประจำ และก็แข่งขันกับอัลกอริทึมอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าการดูแลสุขภาพจิตและรักษาสมดุลของชีวิตเนี่ยมันก็ยังคงเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมมี หก แนวทางที่อาจจะช่วยให้หลายคนฟื้นตัวจากช่วงเวลาเหล่านี้ได้มาแนะนำกันครับ อย่างแรกนะครับก็คือการรักษาสมดุลระหว่างงานกับชีวิต หรือว่า work life balance ครับการจัดสรรเวลาให้ชัดเจนระหว่างช่วงเวลาทำงานกับช่วงเวลาส่วนตัวเนี่ยมันคือพื้นฐานของสุขภาพจิตที่ดีนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นคำแนะนำที่ดูเรียบง่าย แต่ในทางปฏิบัติแล้วมันกลับเป็นสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามไปนะครับ เพราะว่างาน Creative เนี่ยมักจะแทรกซึมอยู่ในทุกช่วงของวัน ไม่ว่าจะเป็นระหว่างการเดินทาง พักผ่อน หรือแม้แต่ช่วงเวลาที่ใช้ไปกับครอบครัวก็ตามนะครับการกำหนดเวลาปิดหน้าจอและหยุดงานอย่างจริงจังในบางช่วง มันจึงเป็นวิธีที่ช่วยให้สมองได้พัก และฟื้นฟูแรงบันดาลใจให้กลับมาได้เร็วขึ้นครับ ข้อที่สองก็คือการฝึกสะท้อนตัวเองครับ ลองถามตัวเองเป็นระยะระยะนะครับว่าสิ่งนี้ทำไปเพื่ออะไร เรายังรู้สึกดีกับมันอยู่ไหม หรือว่าเรายังรู้สึกสนุกกับสิ่งที่ทำอยู่หรือเปล่านะครับ การสะท้อนตัวเองเนี่ยเป็นวิธีที่ช่วยให้เราไม่หลุดจากเป้าหมายเดิม หรือว่าแรงบันดาลใจที่เคยมีในตอนเริ่มต้นครับ นอกจากนี้แล้วมันยังเป็นวิธีที่ทำให้เราสามารถจะเรียนรู้ความรู้สึกของตัวเอง และไม่ปล่อยให้ความเหนื่อยล้ากลายมาเป็นภาวะเรื้อรังโดยที่ไม่รู้ตัวครับ ข้อที่สามนะครับก็คือการมีงานอดิเรกอื่นๆ นอกเหนือจากงานหลักบ้างนะครับการมีงานอดิเรกนอกเหนือจากงานสร้างคอนเทนต์เนี่ยมันช่วยทำให้สมองได้เปลี่ยนบริบทนะครับและลดการหมกมุ่นอยู่กับยอดวิวหรือว่าความคาดหวัง การทำสิ่งเล็กๆที่มันไม่เกี่ยวข้องกับอาชีพเลย อย่างเช่นการวาดรูป การเล่นดนตรี ดูหนัง หรือว่าอาจจะเป็นการเล่นเกมโดยที่ไม่ต้องไลฟ์ไม่ต้องรีวิวเนี่ยมันอาจจะฟังดูธรรมดานะครับแต่มันสามารถช่วยลดความเครียดสะสม และสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางจิตใจได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยครับข้อที่สี่นะครับก็คือการเปิดใจพูดคุยและก็แบ่งปันความรู้สึกครับหลายคนเนี่ยมีแนวโน้มจะเก็บปัญหาไว้เงียบๆเพราะกลัวว่าจะดูไม่มืออาชีพนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วมันคือการเปิดใจพูดคุยกับคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานแฟนคลับหรือว่าครอบครัวเนี่ยมันช่วยให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยวนะครับการยอมรับว่าตอนนี้รู้สึกไม่ไหวแล้วมันไม่ได้แสดงถึงความอ่อนแอเสมอไปแต่กลับเป็นจุดเริ่มต้นของการดูแลตัวเองอย่างแท้จริงครับข้อที่ห้านะครับก็คือการขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็นครับหากอาการทางจิตใจมันเริ่มกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันแล้วอย่างเช่นนอนไม่หลับรู้สึกเศร้าเรื้อรังหรือไม่มีแรงจูงใจใดๆเลยการเข้าพบนักจิตวิทยาหรือว่าจิตแพทย์เนี่ยมันอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีก็ได้นะครับในบางกรณีเนี่ยการใช้ยาเพื่อช่วยปรับสารเคมีในสมองมันก็เป็นสิ่งที่มีประสิทธิภาพเพราะว่าสุขภาพจิตควรได้รับการดูแลไม่แพ้กับสุขภาพกายครับและก็ข้อสุดท้ายข้อที่หกนะครับก็คือการปรับเป้าหมายให้มีความยืดหยุ่นและก็อนุญาตให้ตัวเองสามารถจะพักได้บ้างครับในโลกของ Creator นะครับเราต้องยอมรับให้ได้ครับว่ามันไม่ใช่ทุกคอนเทนต์ที่จะประสบความสำเร็จครับและไม่ใช่ว่าทุกวันเนี่ยเราจะมีความรู้สึกพร้อมสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดการยอมรับว่าความล้มเหลวเล็กๆหรือว่าการหยุดพักมันจึงไม่ใช่ความผิดนะครับแต่เป็นการฝึกปรับ mindset ของเราเป้าหมายที่ยืดหยุ่นและให้พื้นที่กับตัวเองเนี่ยมันจะช่วยให้เรากลับมาได้เสมอแม้จะมีช่วงที่มันช้าลงบ้างก็ตามครับและถ้าหากว่า Creator หรือว่า Influencer สายเกมท่านไหนที่ฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับผมก็ขอแนะนำบริษัทกาคอนอีกครั้งหนึ่งครับบริษัท Gaming Marketing Agency ที่มีความเชี่ยวชาญด้านธุรกิจเกมโดยเฉพาะแต่ต้องบอกว่าสิ่งที่ทำให้กาคอนโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับคือการช่วยดูแลบริหารจัดการ Creator สายเกมให้เติบโตขึ้นมีชื่อเสียงขึ้นและมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นครับโดยทีมงานมืออาชีพที่มีประสบการณ์ในวงการเกมและ Creator มานานกว่า สิบห้า ปีด้วยกันเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าคุณจะมีความรู้สึกหมดไฟ ไม่สนุกกับงานที่ทำหรืออยากเติบโตในเส้นทางอาชีพนี้ได้อย่างมั่นคงก็ตาม พวกเรากาคอนสามารถช่วยคุณได้อย่างแน่นอนครับ ถ้าหากว่าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท กาคอน ดอท คอม นะครับ หรือจะเป็นแฟนเพจ Facebook กาคอน จี เอ ซี โอ เอ็น เอ็กซ์ ก็ได้เช่นเดียวกันครับการหมดไฟเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราไม่รักสิ่งที่เราทำอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันคือสัญญาณจากร่างกายและก็จิตใจของเราว่าเราต้องการการพักผ่อนและก็หันกลับมาดูแลตัวเองเช่นกันนะครับ มนุษย์เราเนี่ยไม่ได้เกิดมาเพื่อสร้างสรรค์ผลงานตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการหยุดพัก การปฏิเสธ หรือการกลับมาให้ความสำคัญกับคุณค่าภายในใจของเราจริงๆ มันจะช่วยให้เราอยู่ในเส้นทางนี้ได้อย่างยั่งยืนครับ เพราะสุดท้ายแล้วนะครับ การได้ทำในสิ่งที่เรารักเนี่ยมันจะไม่มีความหมายเลย ถ้าหากว่าเราไม่มีแรงที่จะรักมันอีกต่อไปครับ ก็ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่ง THE GENERATION กันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับเกม หรือว่าเรื่องที่มันมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเกมของเราแบบนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ